ครับสวัสดีครับ พี่น้องเป็นเพื่อนญาติธรรมทุกคนครับผม มื้อนี้ก็
แม่นอยู่บ่พอ
ได้มา
ครบแล้วแม่นบ่
ตามนั้นละ คือบุญ บุญบ้านของคุณแม่ห้อง มาสันภัตตาหารเพลครับ เวลามัน
มา
มามัมเนี่ย ไป
มามาอยู่ไส
ใช่บ่
ลบ มาเด้อมาเนี่ยมาทำพิธีมาสี่โมงกว่าแล้วเดี๋ยวก็สิก็นั่น จังบ่อัน มาเจ้าภาพบัดนี้มาพี่ คุณยายคุณคุณยายห้องมา มาพี่มาพี่ทำพิธีซะกันเฮา ผู้อยู่ทางนั่นก็เฮ็ดอันนั้นไปผู้มาทำพิธีก็มาทำพิธีเนาะ ปีนี้แม่นพิธี สามหรือเปล่า สองบ่ อ๋อ พิธีสามมาเฮ็ด อัน หมอลำคณะใหญ่ๆไว้ท่ารถใหญ่ห้อง
มาเนี่ยเข้ามา
น้อยน้อย แม่ไม่ยังบ่น้อย ว่า มีที่บ่เหรอ
มา
น้อยก็ได้ น้อย ไม่ถูกคนนี้ไม่ถูกกันมันหลายเลยเดียวกัน
เออ
แต่มีเจ้าไปนั่งมานั่งที่นี้เจ้าไปย่านที่หยัง
ฮะ
เจ้าก็มานั่งที่นี้เจ้าไปย่านที่หยัง
ย่านเจ้าด่าข่อย ว่าข่อยไปนั่งเฮียง นั่งใส่ก็สิบ่ได้บ่จ้ะเนี่ย คือบังคับให้นั่งแท้
เออก็มานั่งนำกันตัวเนาะแค่นตัวตาใจตัว
ไปตั้งเจ้าอยู่ไปเดี๋ยวมากันเจ้า
มาแต่น้อย
มาเตรียมความพร้อมเด้อแม่
แต่น้อยมาพี่
ทุกคนเด้อ ไหว้พระรับศีลพร้อมกัน
มาพี่น้อง
มันหมด
อาจารย์
มา พร้อมแล้วครับ
จ้า
อิมินา สักกาเรนะ
ตังพุท อภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สุงวิสุงรัตนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยั ปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เมสุมิทธาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเลนะสุคติงยันติสิเลนะโภคสัมปทาสิเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสิลังวิโสทาเย
วิปติปฏิปหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขาวินาสายะปะริตังสุธรรมังคลังวิปติปฏิปหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพภยวินาสายะปะริตังสุธรรมังคลัง วิปติปฏิปหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโลกวินาสายะ ปะริตังสุธรรมังคลัง สมันตาจักวาเลสุ อัตตลคสันตุเทวตา สัทธมังมุนิราสัทธาสุนันตุสัทธโมคคัง สัพเพ กาเมจารุเป กิริสิกาลตเต จันตลิเกวิมาเน ดีเปรัตเตจะคาเม ตาลุวนาคาหาเน เทหวตุมิหิเขเต มหาจยันติเทวาชลทลาวิสาเม ยะคคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวะจนังสาธโวเม สุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมสวนกาโล อายัมภทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัส สัมมาสัมพุท ธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติ